เอ็น คิว บาลานซ์ คว้าสี่รางวัลใหญ่แห่งปีมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ผู้บริโภค งานนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะของเหล่าบรรดานักธุรกิจ ซี อี โอ องค์กรค่ะในการขับเคลื่อนธุรกิจสำหรับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจค่ะล่าสุดคุณรัศมีเลื่อมศรีค่ะ ซี อี โอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ เอ็น คิว บาลานซ์ ค่ะพาแบรนด์คว้าสี่รางวัลใหญ่แห่งความสำเร็จคือรางวัล อาเซียน Biz Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัล Best Biz and Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะและ ซี อี โอ Thailand Award สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคุณรัศมีค่ะเปิดเผยให้ฟังอีกด้วยละค่ะว่าดีใจกับรางวัลที่ได้รับแม้จะทำธุรกิจมาได้เพียงแค่สามปีค่ะกระแสตอบรับดีค่ะเพราะผลิตภัณฑ์สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ด้านแผนการตลาดค่ะเน้นกลยุทธ์การบริหารงานแบบครอบครัวค่ะพัฒนาปรับปรุงสูตรผลิตภัณฑ์เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะช่องทางการจำหน่ายค่ะจะเน้นแบบ โอ ทู โอ ค่ะและเร็วๆนี้ค่ะในเดือนมีนาคมค่ะยังจะมีโปรเจกต์อีกมากมายให้ตัวแทนหรือผู้ที่สนใจได้ติดตามกันอีกด้วยค่ะ
ชื่อรัศมีเลื่อมศรีนะคะ เป็น ซี อี โอ แบรนด์ เอ็น คิว Balance ค่ะ ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะคะ และก็รู้สึกว่าได้รับเกียรติด้วยค่ะ คือตลอดเวลา สาม ปีนะคะ ที่เราทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา วันนี้หายเหนื่อยแล้วค่ะ ตัวนี้คือ Block Burn Detox นะคะสำหรับคนที่ ชอบทานแต่ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ ซึ่ง เอ็น คิว Balance ตัวนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรากำลังสร้างนะคะ ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งผู้บริโภคด้วยแล้วก็ตัวแทนด้วยค่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่า number one จริงๆนะคะสำหรับอของเรานะคะผลิตภัณฑ์เราค่ะต้องบอกว่าตอบโจทย์มาจากเจ้าของแบรนด์เลยนะคะเพราะด้วยความที่รัฐเป็นคนที่ชอบทานค่ะ แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ คือจากผู้หญิงไซส์ S อยู่ๆก็ขึ้นไป เอ็กซ์ แอล แล้วนะคะ พอได้ทาน เอ็น คิว Balance แล้วทุกคนจะต้องรู้ว่าจาก เอ็กซ์ แอล นะคะ เดี๋ยวเราเราจะเริ่มลงมาเป็น L เป็น M แล้วก็เป็น S แน่นอนค่ะ โอ้รู้สึกว่ามาดีใจมากเลยนะคะสำหรับผู้บริโภคนะคะ ทั่วประเทศตัวแทนของเราทั่วประเทศนะคะ ทุกคนทานแล้วต้องบอกว่า สาม ปีที่ผ่านมา เราได้รับแต่คำชมนะคะว่าสินค้าของเราตอบโจทย์นะคะ สุขภาพคนไทยจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าในเดือนของเดือนมีนาคมนะคะ เราก็จะมีโปรเจกต์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จะสร้างทีมงานของเรานะคะ หรือว่าตัวแทนของเราให้ประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้น่าจะรวมตั้งแต่ออฟไลน์ด้วยออนไลน์ด้วยเกือบพันชีวิตแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเราดูแลกันเหมือนครอบครัวเลยค่ะนะคะ เราอยู่กันแบบครอบครัว ที่ไหนนะคะที่เคยขายผลิตภัณฑ์แล้วทุนจมสต็อกบวมมาอยู่ที่ เอ็น คิว Balance รับรองว่าไม่มีเรื่องนั้นแน่นอนค่ะ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนชีวิตที่นี่เลยค่ะ รายได้หลักล้านค่ะ ก็ติดตามอ่าติดตามบอสรัศมีอะค่ะมานานแล้วค่ะ ได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์นะคะ แล้วก็มาประสบความสำเร็จในแบรนด์จากคนที่นะคะไม่มีทุนเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าตอนแรกนะคะเริ่มจากการทานสินค้าก่อนนะคะเป็นต้องบอกว่าเป็นลูกค้าก่อนนะคะพอทานสินค้าแล้วประทับใจแล้วรู้สึกว่าสินค้าตอบโจทย์นะคะขนาดตัวเราเองนะคะยังต้องบอกว่าเมื่อก่อนอ้วนมากนะคะน้ำหนักแปดสิบกิโลทีนี้ต้องบอกว่าได้ผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะทีนี้ก็เลยมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแผนธุรกิจนะคะแล้วแผนธุรกิจก็ตอบโจทย์นะคะสามารถทำให้คนที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนนะคะแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการขายมาก่อนวันนี้นะคะประสบความสำเร็จหนึ่งเดือนได้มาหนึ่งล้านจาก เอ็น คิว บาลานซ์ ค่ะค่ะ
รู้สึกว่านะคะเราทุ่มเทมา สาม ปีเต็มนะคะ ก็ พัฒนานะคะ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนามาโดยตลอดนะคะ จนวันนี้เรารู้สึกว่าเราแบบเราถึงจุดที่แบบว่าน่าจะพาทุกคนทั่วประเทศนะคะ ประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยได้แล้วค่ะ คือตอนนี้นะคะเราสามารถเข้าไปดูที่เพจนะคะของ เอ็น คิว Balance ได้เลยนะคะ หรือว่า search เข้าไปเลยค่ะ เอ็น คิว Balance นะคะ จะสามารถ search ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวแทนของเราทุกวันนี้ก็สร้างเพจกันเยอะแยะมากมายนะคะ